ไอเด็ก บอกนะ คือแซนอะ
มันเป็นอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นแหละ
อย่าไปด่าผู้ใหญ่เขาแบบนั้นอย่าไปด่าเขาแบบนั้นมันไม่น่ารัก
พิจารณาได้
ชาวบ้านเขาเดี๋ยวหาว่า
ตัวเราเองด้วยไม่ใช่ทำ
ไอเด็ก
เพิด
พ่อแม่ไม่สั่งสอน
เพลินใน
อย่าเลยไม่เอามันไม่ดี
ตัวเองนั่นแหละ
อย่าไปว่าผู้ใหญ่เขาแบบนั้น
อยู่นั่นแหละเพราะอะไรคุณไม่มีสติ
เอาจริงๆนะ
ถ้ามีสติ
แนะนำ
เนี่ยหลวงพ่อพูดเนี่ยวาง
คือแซนเสียตังค์เยอะไม่รู้กี่ล้าน
ในจิตใน
ที่จะไปแปลงร่างอะมาเป็นอีกแบบนึงอะ
วางนิ่งดีขึ้น
เดี๋ยวพอติดคุกเนี่ยไม่คุ้ม
ปฏิบัติเนี่ยมันรู้กับตัว
คืออาจจะอยู่ข้างนอกเนี่ยอาจจะใช้สิทธิ์ใช้อำนาจใช้เส้นเนี่ยเข้าไปในห้องหญิงได้
สาร
ใช้เส้นใช้อำนาจเนี่ยอาจจะทำอะไรอย่างอื่นได้ แต่ในคุกเนี่ย เคยติดคุกมานะ
พิจารณาว่าจริงไหม
มีเรื่องกับตำรวจเคยติดคุกมา
กูน้อย
เสียไป150,000ค่าประกันตัว
ตกโต้กันทะเลาะ
และต้องเสียเงินให้เพิ่มอีกค่าเสียหายให้ตำรวจอีก
ทำก็
พอต่อยตำรวจ
คุณไปยึด
ต่อยเบ้าหน้าแตก
ต้องได้นั่นต้องได้นี่
อยู่ที่แม่กลองก็คือ
จริงนะอันนี้คือข้ามไปแล้วนะ
อยู่ในคุกอ่ะ คนที่ แปลงร่างมาแล้วนะต้องอยู่ในแดนชายต้องอยู่ในแดนผู้ชายนะไม่ใช่อยู่ในแดนผู้หญิงนะ เพราะ บัตรประชาชนยังใช้คำว่านาย นาย ไม่ได้ใช้คำว่าหญิงนะใช้คำว่านาย แซนอย่าอาละวาดเยอะ อย่าออกอาการเยอะ อยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆดีที่สุดแล้วอย่าไปว่าเขาแบบนั้น เก็บอาการไม่อยู่แล้วนะจริงๆ คือไอ้ แซนเนี่ย ใช้เงินเยอะ แบบ แยกออกไม่ได้เลยว่าเป็นหญิงและเป็นชายเนี่ย จริงๆอันนี้ต้องยอมรับนะแซนเนี่ย คือเราต้องแบบ รักษานะ ถึงไม่ใช่เงินเราอ่ะเงินพ่อแม่ก็ช่าง เงินก็เป็นเงินอ่ะ เงินก็เป็นเงิน แต่คราวหน้าเนี่ยแซนอ่ะอยากจะดีเบตกับแจ็คเนี่ย เราดีเบตเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ I mean, you graduated from New Zealand, so we can always debate in English, right? คือ เมื่อวานที่แจ็คอะ อยากจะดีเบตเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยแจ็คกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวไปเรียนเมืองนอกมาแต่ไม่รู้ถูกไล่ออกเพราะ มันมีปัญหาเรื่องยาเสพติดหรือเปล่าเดี๋ยวเขาจะ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะขำเอา ว่านี่ไงลูกเศรษฐีเรียนเมืองนอกมาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย อันนี้ไม่รู้ไงอันนี้ตั้งแค่แบบตั้งข้อสังเกตอะไม่รู้ไงก็เลยเราเกรงใจอะไม่พูด แต่ ขอแค่นี้นะแซน อย่าไปอาละวาดหมอเขาเก่งนะ หมอเขาเก่งนะอย่าไปยุ่งกับเขานะแซนเตือนเลยนะ ไปยุ่งกับพี่หยาดได้ ไปยุ่งกับพี่หยาดได้อย่าไปยุ่งกับพี่หมอเขาเลยนะ สองคนนะสองคนนะ คนที่สามเนี่ย ไอ้คำว่าอย่าไปยุ่งเนี่ย ไม่ต้อง อย่าไปคิดจะยุ่งกับเขา อย่าไปคิดจะยุ่งกับเขาสองคนเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลยแต่ไอ้คนที่เนี่ยคนที่สามเนี่ยอย่าคิดเลยอย่าฝันเลย อาเฉลยให้ พี่สนธิอย่านะ อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะอย่าคิดอย่าฝัน เละเลยนะมึงโอ้โห ไอชี70แก้วเนี่ยโอ้โหยังแบบ คนยังไม่ลืมไอชี70แก้วเนี่ยคนยังเขายังไม่ลืมเลย แต่ โอ้โห อย่า อันนี้หวังดีอย่านะอย่าเลยแต่ไออย่างอื่นเนี่ย กับพี่หมอเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขา อย่าไปยุ่งกับอาจารย์ปานเทพ แซนอะ ไม่รู้กี่คนเอาเข้ามาเนี่ยจะสู้เขาไม่ได้นะ แต่ละครั้งที่แซนเนี่ย ถือไพ่เนี่ยแซนคิดว่าแซนถือไพ่หนักอ่ะเขาถือหนักกว่าแซนอีก ไอ้เกมเนี้ยเขาอะถือไพ่อะหนักกว่าแซนอีก เมื่อวานยั่วแจ็คเปิดหลักฐานเลยทุกวันนี้ไปสัมภาษณ์ที่ไหนพูดแต่เรื่องเปิดหลักฐานเปิดหลักฐานเปิดหลักฐานไอ้คำยั่วเนี่ยใช้กับเด็กอนุบาล อย่าไปใช้กับผู้ใหญ่เขา เขารู้อะไรควรเปิดอะไรไม่ควรเปิด แต่ตอนนี้นะ เขาได้ข่าว นะเขารู้นะตอนนี้ เขารู้นะตอนนี้นะคือทุกคนเนี่ย โอ้โห ต้องตบมือให้แม่แตงโมที่ไม่รู้ว่าแกจะทำหรือไม่ทำแต่คิดจะรื้อคดีใหม่ เพราะว่าไม่มีแม่แตงโมรื้อคดีไม่ได้ ในระหว่างนี้แต่แกให้สัมภาษณ์ไปแล้วแกจะอยากจะรื้อคดีแต่อันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าแกจะทำหรือไม่ทำก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้า โอ้โห บันทึงแน่โอ้แซนนอนไม่หลับแน่นอนไม่หลับแน่ทีนี้อ๋อผีหลอกแน่ทุกวันอะ ทุกวันเนี่ย แซนแนะนำให้นะ ไอเห็ดขี้เมาเนี่ย หรือแป้งเนี่ยแป้งเด็กอะที่เล่นกันบนเรือหนักๆอะ เริ่มได้เลยมึงจริงๆแซนเอาเลย ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วจริงๆอันนี้แนะนำนะไม่ได้แบบไม่ได้ว่าไม่ได้กล่าวหานะว่าแซนเป็นคนทำจริงแต่แค่แนะนำเฉยๆ คุณดูเขาฉลาดอย่าไปว่าเขาโง่นะ คุณดูคนที่ตามเนี่ยอย่าไปว่าเขาโง่นะเขาฉลาด อย่าไปว่าสื่อเป็นตลาดล่างนะอย่า บอกนะ คือแซนอ่ะ อย่าไปด่าผู้ใหญ่เขาแบบนั้นอย่าไปด่าเขาแบบนั้นมันไม่น่ารัก
มีกลิ่นตัวแล้วอ่ะเป็นว่า คนที่ เขาว่ากันนะว่าเป็นคนเรียกแตงโมนะผมไม่รู้ว่าใครนะ <laughs> ไม่ confirm นะ ไม่ confirm เอาเป็นว่ามีกลิ่นแก่แล้วอ่ะ <laughs> มีกลิ่นแก่แล้วโรคจิตด้วย โรคจิต <laughs> ไม่ confirm นะไม่ confirm พี่อาจจะพูดไม่จริงก็ได้นะ คือคนแก่ที่ดีๆเขาก็มีนะคนอายุเกิน60-70เนี่ยที่เขาสุภาพเรียบร้อยแต่งตัวดีสุภาพรักษาหุ่นดีปากไม่เหม็นนะครับสุภาพเรียบร้อยก็มีนะครับพวกโรคจิตวิปริตก็มีหนุ่มๆหล่อๆเท่ๆเนี่ยวิปริตก็มีนะครับวิปริตก็มีนะครับยิ่งลูกนักการเมืองนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย วิปริตก็เยอะ ดีๆก็มี เอาเป็นว่ามีอดีตนักการเมืองใหญ่ คนหนึ่งแล้วกันนะครับ คนหนึ่งแล้วกันยังมีชีวิตอยู่นะฮะตอนนี้อายุมากละ นะครับ ดาราคนไหนสวยๆเนี่ยเขาให้3 ล้าน3 ล้านหรือ5 ล้านแล้วกัน เพิ่นว่าพี่มีข้อมูลแบบเชิงลึกอะแบบของจริงอะ เพราะว่าสามารถคุยกับ คนจัดให้เลยแล้วกันนะฮะคนจัดเป็นรัฐมนตรีอะระดับรัฐมนตรีอะ คนจัดให้อ่ะ นะไม่ใช่สมัยนี้นะ แต่ยังไม่ตาย3 ล้านนะครับ ดาราคนนั้นไม่ได้ปฏิเสธนะครับไม่ได้ปฏิเสธ แต่แค่10 นาที10 นาทีไม่ถึง10 นาทีอ่ะ3 นาทีนะฮะจบ3 ล้าน นะฮะ บางคนก็เต็มใจบางคนก็ไม่เต็มใจนะครับ น้องเคสบอกว่า3 ล้านอาจจะเป็น3 วินาทีก็ได้นะ โคตรคุ้มเลย3 ล้าน3 วินาที 3 ล้าน 3 วิ ก็คุ้มนะ3 ล้าน 3 วิ สุภาพเรียบร้อยรวยมีตำแหน่งสูง นะฮะให้เงิน3 ล้านแต่3 วินาที1 2 3เสร็จ1 2 3คือมันเป็นอย่างนี้แหละคือพี่เคยเห็น แต่เราพูดไม่ได้ถูกป่ะ เราพูดไม่ได้เพราะบางทีเนี่ย บางทีผู้หญิงที่เขาอย่างเช่นที่เขาทำอาชีพเนี้ย บางทีเขาอาจจะ รับครั้งละ10,000แล้วปรากฏว่าก็โดนตบด้วยโดนทรมานด้วยเขาอาจจะได้50,000เขาก็ยอมเจ็บตัวไง เพื่อเอาไปเลี้ยงดูครอบครัว อันนี้เราก็ไม่ว่าอะไรเขาอะนะถูกป่ะเราไปเปิดเผยก็ไม่ได้นะครับ บางคนก็ตายไปแล้วบางคนก็ยังมีชีวิตอยู่
เช่น เฮ้ยทำ อันนี้คือสิ่งที่แซนควรทำ ในมุมของเราที่เป็นคนทำคอนเทนต์แล้วกันเนาะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาในการทำคอนเทนต์ให้กับแบบลูกค้า personal branding ด้วยนะ จะบอกว่า คือแซนต้องเข้าใจก่อน <laughs> ว่าตอนนี้ ยังไงสังคมจะโมโหสังคมจะโกรธแล้วก็สังคมจะตัดสินกลุ่มคนบนเรือใช่ไหมเพราะอะไรล่ะเพราะว่ามันมีคำถามหลายคำถามมากเลยอะที่ตอบไม่ได้เช่นเฮ้ยทำไมเพื่อนตกเรือแล้วเราเลือกจะกลับบ้านวะ ทำไมเพื่อนตกเรือแล้วเราเลือกจะทำความสะอาดเรือล้างเรือวะซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่เป็น ลำดับความสำคัญที่คนปกติอ่ะเขาทำกันมันก็เลยมีคำถามอันนี้เอ็นพูดในกรณีที่แบบเอ็นไม่ตัดสินเลยนะว่าเขาผิดหรือเขาถูกอ่ะคนในสังคมเขาคิดจากตัวเขาว่าถ้าเป็นเขาเพื่อนเขาตกเรือสิ่งที่เขาจะทำตอนนี้คือแจ้งความคือหาโรงพยาบาลคือแจ้งญาติคือทำอะไรก็ตามที่ไม่ใช่การกลับบ้านและการล้างเรือหรือไปหาที่ประชุมกัน ซึ่งอ่ะแต่เราก็คิดในมุมของแซนว่าโหยเขาคงตกใจแหละเขาเลยทำตัวไม่ถูกแล้วเพื่อนที่ตกเนี่ยเป็นดาราด้วยเนาะก็เลยต้องหาที่นั่งคุยกันประชุมกันอันนี้เราคิดในมุมที่แบบเข้าข้างแบบสุดโต่งเลยนะทีนี้ถ้าคุณเองเข้าใจแล้วอะค่ะว่าทำไมสังคมจะต้องมาลุมด่าคุณหรือสงสัยในตัวคุณนะคะแล้วคุณก็โคตรมั่นใจเลยนะว่าคุณเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้ทำแบบที่สังคมเข้าใจผิดอะค่ะ ตอนนี้สิ่งที่คุณรับมือกับวิกฤตอันนี้ได้นะก็คือแสดงความยินดีกับ ทีมอาจารย์ปานเทพทีมคุณณวัฒน์ทีมอาจารย์ทนายทีมคุณอัจฉริยะหรือว่าทีมคุณสนธินะคะ เพราะอะไรเพราะคุณไม่ได้ผิดแล้วกำลังมีใครอ่ะขุดหลักฐานเต็มเลย เพื่อจะพิสูจน์ว่าคุณไม่ได้ผิด ทีนี้แทนที่คุณจะรับมือกับเรื่องนี้ในแบบที่บูลลี่คนที่แบบมาเม้นว่า อะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถทำได้อีกแบบหนึ่งเลยอะค่ะก็คือขอบคุณนะคะ ขอบคือแซนอึดอัดมาหลายปีแล้วในเรื่องนี้ไม่ได้สบายใจเลยนะคะ ขอบคุณทีมอาจารย์ปานเทพมากเลยที่แบบมาพูดถึงมิติต่างๆแง่มุมต่างๆที่ตอนนี้กำลังพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้กับแซนแล้วก็คนบนเรือ เอิ้นว่าถ้าคุณ reaction แบบนี้ค่ะหรือตอบรับกับกระแสสังคมในแบบที่ เป็นการขอบคุณใครก็ตามที่กำลังมาช่วยพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคุณน่ะ คุณจะดูน่ารักกว่าแล้วก็เจอกระแสสังคม ที่น้อยลงกว่านี้เยอะแล้วคุณจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นคือเหมือนตอนนี้เอิ้นว่า คุณจะเดินไปไหนไปกินข้าวที่ไหนทั้งกลุ่มเลยนะ คุณก็คงแบบหวาดระแวงอะว่าแบบ เขาจะคิดยังไงวะ แบบคนในร้านจะคิดยังไงกับคุณจะมีใครพุ่งมาด่าคุณหรือเปล่าเด็กเสิร์ฟจะเอาคุณไปนินทาไหมอะไรอย่างเงี้ย เอิ้นว่าคุณจะใช้ชีวิตได้ปกติขึ้นอะถ้าคุณแบบตอบรับกับเรื่องนี้ในอีกแบบนึงอะนะ อันนี้คือสิ่งที่แซนควรทำ ในมุมก็รู้ว่าเรื่องนี้
แล้วของเรา
มันแปลกประหลาดคุณเห็นคอมเมนต์นี้แล้วคุณเห็นอะไรบ้างคะ คุณเห็นไหมคะว่า เราในฐานะประชาชนน่ะ เราอยากจะยอมแพ้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ค่ะเมื่อ3ปีก่อนเนาะอาจจะเป็นตำรวจอะไรก็ได้ไม่รู้จะเรียกว่าตำแหน่งอะไรบ้างนะเอิ้นว่าแบบการที่จะโกหกได้ใหญ่ขนาดนี้มันต้องอาศัยคนจำนวนมากที่รู้เรื่องเดียวกันเชื่อเรื่องเดียวกันพาเรื่องไปทางเดียวกันนะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีหลักฐานแล้วก็รู้ว่าเรื่องนี้มันแปลกประหลาดมันไม่ถูกต้องอ่ะ เอิ้นว่าคุณน่าจะต้องแบบออกมาพูดหรือมาช่วยพวกเราแล้วนะคะคุณรู้ไหมคะว่าทำไมพวกเราเนี่ยเป็นล้านๆชีวิตเลยอะค่ะถึงต้องออกมาเรียกร้องมาปกป้องคุณแตงโมทั้งที่เธอก็เสียชีวิตไป3ปีแล้วว่าวันหนึ่งลูกชายหรือลูกสาวคุณเนี่ยเดินอยู่กลางถนนเนาะแล้วเจอคนไม่ดีมาลุกลานเจอคนไม่ดีรังแกค่ะประชาชนธรรมดาอย่างพวกเราอะที่ก็ไม่มีอาวุธนี่แหละที่จะปกป้องลูกหลานของพวกคุณอะที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นลูกหลานคุณนะแต่พวกเราก็จะทำแบบนี้อย่างเดียวกันค่ะเพราะมันคือชีวิตในสังคมเดียวกันเอิ้นรู้ว่าการที่จะออกมาพูดบางอย่างออกมาแบบส่งหลักฐานบางอย่างออกมาหรือการที่แบบ DSI ตอนนี้รับคดีไปแล้วจะทำให้มันตรงไปตรงมามันไม่ได้ง่ายนะคะเอิ้นรู้เพราะคดีมีเบื้องหลังเยอะเนาะ มันต้องใช้ความกล้าค่ะเอิ้นเข้าใจจุดที่พวกคุณยืนมันมีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังเอิ้นเนี่ยก็เคยเจอเรื่องนี้เมื่อประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วที่เอิ้นทำ TikTok นี่แหละ แล้วตอนนั้นมันก็มีกลุ่มคนที่มาโจมตีในหลวงรัชกาลที่9รัชกาลที่10ที่เอิ้นรักแล้วก็เคารพเนาะแต่เอิ้นก็ออกมาทำคลิปค่ะมีคนดูเป็นล้านคนหลายคลิปเลย แล้วเอิ้นก็กลัวมากเลยว่าแบบเอิ้นจะเสียการเสียงานไหมแบบมันกระแสมันแรงมากอะเนาะ แต่สุดท้ายเอิ้นก็คิดว่าแบบ ต่อให้เราจะต้องเสียอะไรไปก็ตามอะแต่เราจะพูดเรื่องนี้เพราะมันเป็นเรื่องจริงที่เราเชื่อเรื่องของการทำความดีเรื่องของการรักสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเงี้ยค่ะคุณไปดูคลิปเก่าๆของเอิญได้นะว่าคลิปแรกๆเนี่ยเอิญโดนโจมตีเยอะมากจริงๆสุดท้ายค่ะเอิญอยากขอร้องให้พวกคุณที่มีหลักฐานเนาะ ออกมาพูดนะคะอาจจะไม่ใช่เพื่อพวกเราก็ได้นะแต่เพื่อลูกหลานคุณเองค่ะลูกคุณที่ตอนนี้อาจจะ7 ขวบ12 ขวบ แล้วเขาก็มองคุณอยู่อะว่าพ่อเขาเป็นตำรวจนะ ตอนนี้พ่อเขาทำอะไรอยู่พ่อเขาใช้ชีวิตยังไงอะ พ่อเขาตรงไปตรงมากับสิ่งที่พ่อเขาทำไหมคุณกำลังทำให้อะค่ะมันไม่ใช่แค่พวกเราอะแต่มันก็คือลูกคุณหลานคุณที่จะต้องใช้ชีวิตร่วมกับพวกเราในสังคมนี้อย่าให้เขาต้องเป็นเด็ก7 ขวบ12 ขวบ9 ขวบที่เห็นพ่อทำบางอย่างแล้วก็กลายเป็นคนที่ยอมแพ้เหมือนในคอมเมนต์เนี้ยค่ะว่าไม่ต้องไปแคร์หรอกไม่ต้องทำความดีหรอกไม่ต้องยุติธรรมหรอก เพราะว่าสังคมนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละ เขาเห็นมันตั้งแต่เด็กๆแหละไม่มีอะไรดีกว่านี้ได้ อย่าให้มันต้องเป็นอย่างนั้นเลยนะคะคุณเห็นคอมเมนต์นี้แล้วคุณเห็นอะไรบ้างคะ คุณเห็นไหมคะว่า
ว่ายน้ำเก่งนะครับเป็นนักกีฬาแข่ง
ไม่ดีอ่ะ ไม่ดีนะแต่คุณทำ
เรื่องของแตงโมเนี่ยตกเรือเนี่ยนะ
ไม่ดีแบบนี้คุณอย่าทำแบบนี้นะ กลับมีแต่คนรัก
ต้องบอกอย่างนี้
มีแต่คนให้ของขวัญมีแต่คนสนับสนุน
แตงโมเนี่ยไม่ได้ตกเรือนะครับ
แต่ในขณะที่คุณพยายามจะบอกว่าฉันไอ้นู่นไอ้นี่ฉันเป็นไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่
ตั้งแต่แรกที่ผม ได้ข่าวแตงโมเนี่ย มั่นใจเลยว่าไม่ได้ตกเรือ
เขาให้เกียรติโอเคอะค่ะ
แต่มันมี question mark ใหญ่มากเลยว่า
มันแปลกถามว่า มีปัญญาแหละจริงๆแล้วปัญญาต้องวัดจาก
เอ๊ะพวกคุณเป็นเพื่อนกัน แตงโมตกเรือ
ผลลัพธ์หรือเปล่า หรือปัญญามันเป็นแค่การ
เอางี้นะ คนตกเรือเนี่ยนะโวยวาย
และไป
ต่อให้พวกมึงจะเมาแค่ไหนนะครับก็ต้องวนเรือไปรับที่สำคัญแตงโมเป็นนักกีฬานะ
ที่มีโอกาสได้เรียน แค่นั้นค่ะ ที่เรียน ตามหลักสูตรแต่
ว่ายน้ำเก่งนะครับเป็นนักกีฬาแข่งรถร่างกายเขาแข็งแรงมากนักกีฬาแข่งรถนี้ต้องบอกอย่างนี้นะความไวของสายตา
ปัญญา จากความคุณเป็นผลตามหลักสูตรแต่ปัญญา จากความ ที่เขา
คำสั่งสมองการใช้เกียร์เบรกคลัตช์
แสดงความคิดเห็นกับความคิดคุณน่ะ
ไม่ใช่ปกตินะครับไม่ใช่ปกติแบบคนปกติอย่างกูเนี่ยก็ไม่ใช่ก็สู้แตงโมไม่ได้เรื่องความเร็วในการตัดสินใจใช้เกียร์
ไม่มีปัญญาตีความหมาย เอ๊ะหรือว่า อันไหนคือปัญญาอันไหนคือควายอันไหนคือคนอัน
ใช้เบรกใช้คลัตช์ในจังหวะแต่ละพื้นที่สนาม
ไหนคือ เด็กเอ๊ะ คนดู
แต่ละโค้ง
ฟังอาจารย์เบียร์อย่างดิฉันเนี่ย
เพราะฉะนั้นเหตุผลเนี่ยว่าแตงโมตกเรือ
เป็นควายจริงๆเพราะดิฉันเรียนมาแค่เนาะฉันก็ไม่ต้องเข้าใจหรอกว่าคนจบปริญญา
แล้วโดนใบพัดเรือเนี่ย วนกลับไปช่วยจริงๆผมเชื่อว่าลอยน้ำได้นะ
อะไร เนี่ยบางทีเรียนเยอะไปจนลืมรู้คำว่าเรียนเยอะเนี่ย
ไม่น่าต่ำกว่า5 นาที
มันเหมือนคำว่าความรู้ท่วมหัวแต่
ถ้ามันโดนตัดเส้นเลือดใหญ่จริงๆนะไม่น่าต่ำกว่า 5 นาที
ไม่สามารถความรู้นะถ้า ไม่ได้อ่ะ ไม่อยากจะใช้คำว่าไม่รอด
ยังไงก็ช่วยขึ้นมาทัน
เพราะว่าระดับนี้ก็คงเอาตัวรอดแล้วแหละ
ปัญหาของปัจจุบันเนี่ยว่าแตงโมไม่ได้ตกเรือเนี่ย
รอดไหมอีกเรื่องนึง แต่ที่แน่ๆ เคกับยอดกดไลค์
คุณรู้ไหมว่าอะไร
ยอดโอเคที่เขาส่งไปในไลน์
นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับอันนี้ผมเชื่อมาก
มันไม่ถูกเอาโต๊ะนะคะ รู้ยัง
แล้วมีท่านหนึ่งครับอันนี้อันดับหนึ่งของประเทศท่านออกมาพูดเอง
อยากกรุณา กลับไปหาเนาะ ที่ต่อไปกูจะมาตั้งคำถามว่า
แตงโมเนี่ยแปลก
เขา
ลิ้นจุกปากแต่ท้องไม่อืด
เขาพูดหรือยังแล้วบอกตัวเองหรือยัง
หมายความว่า ต้องถูกฆาตกรรม จากบนบก อีกอันหนึ่งคือเศษหญ้าแห้งที่ติดอยู่ที่เส้นผม
เช้านี้ลูกชายผมถาม
และเสื้อและตามกระโปรงเพราะกระโปรงของเธอเป็นลูกไม้ถ้า
ผมว่า พ่อ
ทำร้าย แล้วนอนราบไปกับพื้นที่มันมีหญ้าต้นหญ้าเศษใบไม้แห้ง ลากไปกับพื้นสักประมาณสัก2 เมตร ลากไปแค่นั้นเองนะสั้นๆนะ ผมบอกเลยครับมันติดชิบหายไว้ป่วง และไอ้พวกเนี้ยถ้าติดแล้วแม่งไม่หลุดด้วย นะครับ หญ้าแห้งเหล่านี้ไม่มีที่ก้นแม่น้ำ ไม่มีบนเรือ เอาแค่เนี้ย คุณจบแล้วนะครับศาลจะโง่จะฉลาดผมไม่รู้อะแต่ถ้าผมดูเนี่ยแค่เนี้ยศาลต้องเห็นรูปนั้นด้วยผมคิดว่านะ มีเศษใบไม้แห้ง ศาลเนี่ยจะโง่จะฉลาดผมไม่รู้แต่ถ้าบอกว่านี่คือความประมาทผมก็มองว่ามันเป็นการตั้งข้อหาที่อ่อน นะครับแล้วผมก็มองจริงว่าเป็นการตั้งข้อหาที่อ่อนแล้ว ชื่ออะไรว่าไอ้บงไอ้เบิร์ดอะไรเนี่ยไม่ยอมไปตรวจแอลกอฮอล์บอกเป็นสิทธิ์เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้มันไม่มีนะครับคุณคือผู้ต้องหา แล้วตำรวจที่ทำครั้งแรกเนี่ยที่ทำคดีนี้ครั้งแรกกองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยคือเหี้ยที่สุด เหี้ยที่สุดในมวลมนุษยชาติของกองพิสูจน์หลักฐานของการพิสูจน์หลักฐานหรือการหาหลักฐานมาผสมลงย้ายเรือไปนู่นไปนี่ล้างเรืออย่างนั้นอย่างนี้ทำลายพยายามทำลายหลักฐานผมบอกก่อนนะว่านี่มันโลกยุคไหนนะครับพยายามปกปิด หลักฐานหรือความข้อเท็จจริงต่างๆผมไม่เคยเชื่อตั้งแต่แรกว่าแตงโมตกน้ำจริงๆนะครับ ดาราเนี่ยนะทุกคนนะฮะมันจะมีข้อจำกัดอยู่เรื่องหนึ่งว่าเขาจะถามกันก่อนแล้วคุณว่ายน้ำเป็นหรือไม่คุณจะมาเป็นดาราเนี่ย ถ้าไม่เป็นไปฝึก ฝึกจนเป็นจนสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ถ้าคุณตกน้ำจริงนะเพราะมันอาจจะมีนะครับไปถ่ายใกล้แม่น้ำตกน้ำหรืออาจจะเป็นหนองคลองบึงนะไอ้คล้าวนะ เพราะฉะนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีฉากอย่างนั้นนะซึ่งมันจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าคุณว่ายน้ำไม่เป็นคือคุณมีข้อจำกัดเขาก็ไม่จ้างคุณเขาจะเอาคนอื่นไง นะครับบทเวลามันเนี่ยถ่ายกัน 3-4 เดือนเนี่ยละครต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีบทของแม่น้ำอย่างนาคีเงี้ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะฮะเขาก็ต้องเดินลงก็คือคุณต้องไม่กลัวน้ำนะครับบางคนเนี่ยตกจริตวิตกจริตจนกลัวน้ำกลัวอะไรก็ไปเล่นละครกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กไปก็คือบท ที่มันจะต้องใช้ความสามารถเยอะมากนะครับ คุณจะไม่ได้พอคุณไม่ได้คุณก็จะดังยากเอาง่ายๆนะครับเนี่ยคือข้อคิดง่ายๆครับ
แกไม่ผิด
แตงโมเนี่ยเก่งกว่า
เขาเกิด
คนปกติทั่วไปมากนะครับ
ให้แกฟังไปเรื่อยๆอันไหนไม่บาป
แล้วผมเชื่อว่าไวน์ประมาณ 2-3 แก้วทำอะไรเธอไม่ได้หรอก
เราไปบังคับเขาเราสอนเขา
นะครับอันนี้วัดจากอะไรวัดจากเพื่อนผมเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยดื่มไวน์2 แก้ว3 แก้วเนี่ย ขับรถข้ามจังหวัดแบบ5 6 7 จังหวัดได้เลยครับ นะไวน์แค่นั้นทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็ถามว่าถ้าปวดฉี่คนเราถ้าปวดฉี่เนี่ย โดยเฉพาะเป็นผู้หญิงนะครับเป็นผู้หญิงแล้วเป็นคนมีชื่อเสียงมากด้วยนะ
ไอ้แอดมินออนไลน์เนี่ยมันมีไม่กี่คนมันมีอยู่ประมาณ 2-3 คนเอง
จะ มานั่งฉี่โชว์ผู้ชาย 3-4 คน
กูเริ่มเห็นความขี้เกียจแล้ว
ไม่ใช่มั้งครับ
เมื่อวานมีการบอกกูน่าจะเหลือคลิปเดียวไว้ตอนนี้คลิป
คือมัน ไม่รู้นะว่าศาลจะตัดสินทรงไหนถ้าศาลตัดสินแบบว่า
กูด่าหมดแล้วเมื่อวานนี้ มีช่องอื่นๆชื่อไอ้ไรบอมเหรีอ
มันเป็นคด
วันหนึ่งมันลงคลิปกัน 20-30 คลิปกันนะ
ที่เป็นปัจจุบันนี่คือประมาทเนี่ยนะครับ
มึงจะให้ช่องเราขึ้นอยู่คลิปเดียวโอ้โหกูจะกระโถนตีปากมันเลยแล้ว
โอ้ผมมองว่าประเทศไทยมันอยู่ไม่ได้ ผมมองอย่างเงี้ยนะเดชาจะมาช่วยคือหมายความว่าจะมาช่วย
น่าสนใจเลยนะจะเลี้ยงลูกสองคนแต่จะผัวอีก
เรื่องของคดีความหรืออะไรผมไม่รู้แต่เดชาทุกวันนี้ผมก็
ชีวิตลำบากลำบนแล้วเกินเพราะคลิปอยู่ คนตัดคลิปช่องกูเนี่ยอยู่คนเดียว อีช่องตัวสารเลวเนี่ย
มีความเอ๊ะในตัวเขาเหมือนกัน
อีตัวเจ้าที่เจ้าการเนี่ย
ว่าเอ๊ะมันเป็นคนยังไงวะไอ้คนประเภทนี้วะนะฮะ
มันเป็นเจ้าที่เจ้าการกูตลอดเวลาชีวิตเนี่ย
และไอ้พี่อัจฉริยะมันเป็นคนยังไงวะลองเปรียบเทียบคนสองประเภทนี้ดิ
แต่มันก็เจตนาดีนะเจตนาดี แต่ทำงานเพื่อช่องทำงานเพื่อช่องเขาหนัง
อาจารย์ปานเทพเป็นคนยังไงวะนะณวัฒน์เนี่ยเป็นคนยังไงนะครับ
ไม่งั้นพวกมึงไม่มีโอกาสได้เห็นคลิปหรอกนี่แหละอีตัวตัดกูจะบอกให้อีตัวเสี้ยมเนี่ยคืออีตัวนี้
ณวัฒน์ไม่เคยทำร้ายสังคม อาจารย์ปานเทพก็ไม่เคยทำร้ายสังคม
เวลาตัดให้ทัวร์ลงกูเลยนะอีนี่แหละตัวตัดกูจะบอกให้
นะแต่มันจะมีบางคนที่แบบมันเหลื่อมล้ำ
ทุกครั้งที่กูโดนด่าทุกครั้งที่กูทัวร์ลง
มันก้ำกึ่งอยู่ระหว่าง
ทุกครั้งที่คนด่ากูนี่อีตัวตัดคลิปนี่
เทาๆ
ไม่มีใครเลยมาเตะคลิป
ผมก็เอ๊ะในตัวทนายแบบเนี้ยเหมือนกันนะครับ ตามในเอ๊ะมานานแล้วนะครับ
ก่อนที่ตอนแรกผมตัดคลิปนี้ครับท่านฟัง
ทีนี้ พอเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ออกมาพูดกันเยอะแยะไปหมดนะผมอยากให้แซนกับปอพูดเยอะๆ
แต่ คุย ตรงไหนหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็
พวกคุณเนี่ยเวลาพูดแล้วเนี่ยคุณจะลืมคำพูดที่คุณให้การตั้งแต่แรกตอนนี้คุณเริ่มสับสนคุณเริ่มจะหาประโยคเชื่อมโยงละว่าไอ้10 วิไอ้2วิตอนนี้คุณขัดกันเองนะ
ทราบแล้วครับที่ น้อง ได้เลยนะครับน้อง ติดต่อมา ไปลง ตามที่
2-3 วิ
ก็เลยได้ติดต่อ
พี่ปอเขาไม่เห็นค่ะโอเคแซนพูดเยอะๆนะลูกแซนพูดเยอะๆพี่ปอก็ออกเหมือนกันพูดเยอะๆไอ้เบิร์ดอยู่ไหน
ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร
เบิร์ดเงียบกริบเลยออกมาพูดบ้างนะเบิร์ดออกมาพูดบ้างถ้าแมนจริง
พูดง่าย พูดแบบเสมอ
นะครับ ลองดูดิว่าเบิร์ดเป็นไงเบิร์ดบอกเอ้ยผมไม่รู้อะผมไม่เห็นอะไรเลยผมเมามากกว่านั้น
ขอบคุณ นี้ไม่ได้ spoil นะ
เบิร์ดรอดตัวไปนะครับ
แต่ขอบคุณ
เพราะฉะนั้นเรื่องของแตงโมเนี่ยผมบอกก่อนว่ามันเป็นเรื่องความแคลงใจของสังคมนะครับคดีบอสใครก็รู้ครับแม่งเฟอร์รารี่เขาไม่ขับกัน 75
ที่ลง เรา นะ อยาก ดูแบบ ดีๆครับ
และอีกอย่างเด็ก
ก็ ตัวผมใครอยากรู้ไปตามสืบเองไปตามถามอาจารย์เบียร์เลยนะ
เด็กเนี่ย นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าอยู่วิทยานี่คือเขารวยแบบระดับโลก
แต่น้องเขาไม่อยากเปิดตัวตน
นะ
ผมก็จะรู้แล้วครับอ๋อ
รวยแบบโหนะครับ
ตัวทำให้ทัวร์ลงไม่เป็นเกียรตินะครับขอบคุณมากครับ
แล้วเด็กที่เกิดมาคือ เดินอยู่บนกองเงินกองทองอยู่แล้ว ก็จะมองไม่ค่อยเห็นค่าสิ่งเหล่านี้เพราะเกิดมามันมีให้เห็นเลยไม่ต้องมานั่งหาไม่ต้องมาทำงานอะไรอ่ะคือเกิดมาก็คือรวยระดับหลายหมื่นล้านแต่ตระกูลเนี่ยก็เขาเรียกว่ามันก็จะมีปัญหาคือรวยมากมันก็จะแย่งกันเอาง่ายๆนะครับเรื่องนั้นไม่เป็นไรนะครับแต่บอกก่อนว่าอย่างที่ผมพูดเลยนะครับ มันเรื่องนี้มันเกี่ยวกับคนมีอำนาจมันมีสีและมันมีธง นะครับ อาจารย์ท่านหนึ่งเห็นบาดแผลปุ๊บท่านพูดทันที เฮ้ยคดีนี้มีธง คดีนี้มีธงเลยนะครับท่านมั่นใจนะครับแล้วท่านก็ยังให้เขาเรียกว่าให้แง่คิดว่ามันหลายอย่างมากเลยที่มันโอ้โหแบบว่า มันมีพิรุธเยอะนะครับนะ เอาละเอาเป็นว่าผมไม่เชื่อแล้วกันแต่อยากให้พูดเยอะๆนะปอกับใครวะแซนนะพูดเยอะๆลูกพูดเยอะเข้าไว้ดี
คุณโมตกตรงไหนกันแน่ครับ
เตตกลงไปตรงทางกลับเรือด้านซ้ายนะคะ
คุณปอ
ตกข้างเครื่อง
คุณแซน
ตรงทางกลับเรือด้านซ้าย
คุณปอลักษณะเป็นยังไงครับ
ลักษณะที่ตกต้องตกอยู่ข้างเครื่อง
คุณแซน
กลับเรือด้านซ้ายนะคะ
คุณปอคุณแซนเขาว่ายังไงกันแน่ครับ
คุณแซนย้ำนะครับว่าตกไปแล้วต้องเกาะ
ค คุณแซนทำให้ดูสิลักษณะเป็นยังไง
เสียหลักไปก่อนเขามาทางนี้แล้วก็พลิกตกลงไปเลย
ไม่มีเกาะนะคุณปอ
เขาเกาะก่อน
ตกลงเกาะหรือไหลลงไปเลยคุณแซน
เฮ้ยมึงกระโปรงกูเปียกแล้วเขาก็ตกลงไปแล้วได้แค่นั้นเลยคือเร็วมากเหตุการณ์เร็วมาก
คุณปอคุณแซนบอกว่าตกลงไปเลยนะไม่มีคำว่าเกาะนะ
ตกไปแล้วเกาะนะครับย้ำนะครับตกไปแล้วเกาะ
ตกลงเกาะนะคุณแซนคุณปอย้ำมาแบบนั้นนะแล้วเกาะอยู่กี่วิ
ไม่ถึง10 วินะคะ 2-3 วิค่ะ
กี่วิคุณปอ
10 วิ
เอาแน่ๆคุณปอสับสนไปหมดแล้วเนี่ย
อย่างน้อยสัก10 วิ
คุณแซนคุณปอย้ำว่า10 วินะ
2-3 วิค่ะ
คุณปอแล้วเขาตกข้างไหน
ตกข้างเครื่อง แล้วตกลงไปก่อนแล้วเกาะนะครับเกาะก่อนนะครับ
เอาคุณแซนเอาดีๆครับตกลงตกข้างเครื่องหรือตกข้างซ้าย
ก็คือตรงขอบเรือตรงฝั่งกาบเรือด้านซ้ายอะค่ะ
ห่างจากเครื่องยนต์ใช่ไหม
ถูกค่ะใช่ค่ะ
คุณแซนบอกว่าห่างจากเครื่องยนต์นะคุณปอ
ข้างเครื่อง
คุณแซนยังไงกันแน่
กาบเรือด้านซ้าย
ตกลงเขาอยู่เรือลำเดียวกันใช่ไหมครับเพื่อนๆงงกันหมดแล้วเนี่ยคุณแซนคุณโมตกตรงไหนกันแน่ครับ